ทำอะไรดี ทำอะไรดีคะ คำถามปลายเปิดนี้มีคำตอบได้หลายล้านแบบเลยค่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังมองหาอะไรอยู่ เพื่อให้ฉันช่วยแนะนำได้ตรงจุดมากขึ้น รบกวนช่วยบอกข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะว่า คุณอยากทำอะไรในตอนนี้เช่นหาอะไรสนุกๆทำ พัฒนาตัวเอง พักผ่อน หาแรงบันดาลใจ หาอาชีพ หรืออย่างอื่น คุณมีเวลามากแค่ไหนเช่น 5 นาที 1 ชั่วโมง ทั้งวัน หรือทั้งชีวิต คุณสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษเช่นศิลปะ เทคโนโลยี ธรรมชาติ การเรียนรู้ การทำอาหาร การออกกำลังกาย การท่องเที่ยว คุณอยู่ที่ไหนเช่นที่บ้าน ที่ทำงาน กำลังเดินทาง หรืออยากออกไปข้างนอก คุณอยู่กับใครเช่นอยู่คนเดียว อยู่กับเพื่อน ครอบครัว หรืออยากเจอคนใหม่ๆ คุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้เช่นเบื่อ เครียด มีพลัง อยากทำอะไรที่ท้าทาย ลองดูแนวคิดกว้างๆเหล่านี้ไปก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากพักผ่อน ผ่อนคลาย ดูหนัง ซีรีส์ สารคดี มีอะไรใหม่ๆ ใน Netflix Disney YouTube หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ เยอะแยะเลยค่ะ ฟังเพลง พอดแคสต์ ค้นพบศิลปิน ใหม่ๆ หรือหาพอดแคสต์ที่น่าสนใจในหัวข้อที่คุณชอบ อ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นนิยาย สารคดี หรือหนังสือพัฒนาตัวเอง นั่งสมาธิ โยคะ ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย อาบน้ำอุ่น แช่น้ำ เพิ่มความสดชื่น และคลายความเหนื่อยล้า ถ้าคุณอยากสร้างสรรค์พัฒนาตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อาจจะเป็นภาษาใหม่ การเขียนโค้ด การวาดรูป การเล่นดนตรี หรือการทำอาหาร เขียน บันทึกประจำวัน เรื่องสั้น บทกวี หรือบล็อก ทางงานศิลปะ วาดรูป ระบายสี ประดิษฐ์ของหรือ DIY ออกกำลังกาย ไปวิ่ง เดิน ปั่นจักรยาน หรือเล่นกีฬาที่คุณชอบ จัดระเบียบ จัดบ้าน จัดโต๊ะทำงาน หรือจัดระเบียบไฟล์ในคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณอยากออกไปข้างนอกผจญภัย เดินเล่นในสวนสาธารณะ สูดอากาศบริสุทธิ์และชมธรรมชาติ ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ คาเฟ่ หรือตลาดนัด ออกไปหาเพื่อนครอบครัว ใช้เวลาร่วมกันและสร้างความทรงจำดีๆ อาสาสมัคร ช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ลองเลือกสักอย่างที่ฟังดูน่าสนใจที่สุดตอนนี้ดูนะคะ หรือบอกฉันเพิ่มเติมได้เลยว่าคุณสนใจอะไรเป็นพิเศษ ฉันยินดีช่วยคุณหา สิ่งที่ควรทำที่เหมาะกับคุณค่ะ